อิทัพิขเวอริยาสาวโกปฏิจจะสมุปปาทันเยวะสาธุกังโยนิโสมณสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยาสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจะสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทงังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอะสติอิทงังนาโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทงังนิรุชติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปยะทิทงังได้แก่สิ่งเหล่านี้คืออวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายสังขาระปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณวิญญาณปัจจยา นามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูป,ปะปัจจยาสลายตานังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะสลายตนะปัจจยาผัดโศเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเวทนาปัจจญยาตันหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตันหาตันหาปัจจญยาอุปาทานังเพราะมีตันหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานอุปาทานะปัจจยาพระโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีพบพระวะปจ,จยาชาติเพราะมีพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติชาติปัจ,จยาชะรามารนังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณนะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัตอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบท้วนเอวะเมตัสะเกวะลัสสะทุกขขันธสะสมุทโยโหติความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้อวิชายะตะเววะอเสสวิราคะนิโรธา สังคาระนิโรโธเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารสังคาระนิโรธาวิญญาณน,นิโรโธเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณวิญญาณน,นิโรธานามรูปะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูปนามรูปะนิโรธาสลายตนะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะสลายตนะนิโรธาผัสสนิโรโทเพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะผัสสนิโรธา เวทนานิโรโธเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนาเวทนานิโรธาตัณหานิโรโธเพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหาตัณหานิโรธาอุปาทานะนิโรโธเพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทาน,นิโรธาภะวะนิโรโทเพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพภะวะนิโรธาชาตินิโรโทเพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติชาตินิโรธาชรามรณงโสกปริเทวะทุกขโทมนนต์ สุปายาสานิรุตชันติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัตอุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิน้นเอวะเมตัสะเกวะลัสสะทุกขขันทัสสะนิโรโทโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้